สมองชอบเรียนภาษา ถ้าดูจากงานวิจัยเนี่ยเราจะพบว่าเด็กที่สามารถพูดได้สองภาษาเนี่ยมีการทำงานของสมองที่ดีกว่านะครับ สามารถสนใจหลายอย่างได้พร้อมกัน และที่สำคัญเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าด้วยนะครับ ทารกสามารถเรียนรู้ภาษาใดก็ได้ที่เขาได้ยินได้ฟังบ่อยๆ โดยความสามารถในการเลียนเสียงเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ ได้ยินได้ฟังยิ่งได้เปรียบนะครับ ในเด็กทารกที่เกิดในประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่จะพูดได้อย่างน้อยเนี่ยสามภาษาก็คือมลายู อังกฤษ และจีน และอาจจะพูดได้ สี่ถึงห้า ภาษานะครับ ถ้ารวมภาษาท้องถิ่นเข้าไปด้วย วิธีการฝึกที่ดีนะครับ ก็คือการให้น้องได้ฟังเสียงจากคนในครอบครัวครับ ก็คือให้คนในครอบครัวเนี่ยเรียกสิ่งที่อยู่รอบตัวน้องเนี่ยเป็นภาษาอื่นๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยชินกับเสียงก่อนนะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลนะฮะ อย่างเช่นให้เรียก dog เนี่ยว่า dog ไปเลยนะ dog นะ you เห็น dog ไหม dog มันวิ่งไปวิ่งมาเห็นไหมนะฮะ ให้เน้นเป็นคำสั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆพูดให้ยาวขึ้น อย่างเช่น you อย่างนี้ต้องเขาต้องเข้าใจคำว่า you นะ คือ you ก่อนนะ eat คือ eat ก่อน you eat เนี่ยแค่นี้พอนะครับ แค่ให้เข้าใจเป็นคำๆก่อน พอเข้าใจความหมายปุ๊บนะ ค่อยเพิ่มให้มันเป็นหลายคำนะครับ อย่างเช่น you eat ก็เป็น you want to eat you want to eat อย่างเงี้ยนะครับ eat ก็เป็น want to eat เนี่ยเพิ่มเข้าไปนะครับ เขาก็จะเข้าใจ อ๋อ want to eat ก็คือโอเค มัน มัน want to eat แล้ว นั่งอยู่ในครอบครัวแล้วเรากำลังจะกินข้าวเนี่ย เออ เราก็คง want to eat แล้วล่ะนะ <laughs> ประมาณนี้ อ่ะ ถัดมาอย่างเช่น you come you come พอเข้าใจแล้วก็ค่อยพูดว่า อ๋อ you come with me you come with me นะฮะ เวลาพูดอาจจะต้องช้าๆ เน้นทีละคำไปเป็นต้นนะครับ แต่สิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะครับ ไม่แนะนำเลยก็คือการให้น้องเนี่ยดูการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เข้าใจความหมายใดๆนะครับ เพราะน้องจะพูดได้แต่จะสื่อสารไม่ได้นั่นเองครับ